สวัสดีครับมาครับ มาซ่อมเนาะมาซ่อมต้นในหน่อไม้ฝรั่ง ต้นไหนที่มันตายเราก็จะซ่อมครับ ซ่อมไว้ซ่อมไว้ ต้นไหนที่มันตายเราก็จะซ่อม
ไหน
นี่ดูมาดูนี่ นี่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  ซ่อมแล้วเราก็จะรดน้ำ
ตักน้ำใส่ขันมาหยอดหลุมให้ย่าหน่อยลูก
ค่ะ แจ๋ว
น้องหวาไปตักน้ำใส่ขัน นี่ครับซ่อม
นิดเดียวเลย
อ่า ซ่อมไหนต้นที่มันตายเนาะ ต้นตายที่เราเราก็ซ่อม
ตายเราเป็นห่าง อันไหนห่างเราก็ซ่อมไม่เกี่ยวกับตายหรอก
ไม่เกี่ยวกับตายอ๋ออันไหนที่มันห่าง
เอามาหยอดที่ย่าขุดหลุมไว้เนี่ยลูก เอามาหยอดนี่นะ
อันไหนอ่ะอันไหนปลูกใหม่อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เอ๋เอามาหยอดเลยลูกเอาน้ำมาหยอดนี่อ่ะ
น้องอยู่ว่าก็น้ำมาหยอด
เออเอาน้ำมาหยอดไว้
ขุดหลุมปลูกใหม่เนาะซ่อม
มันห่างแถวนี้มันห่างเกิน
โอ้ ยเล่นน้ำเหรอ ไหนอ่ะอันไหน
นะที่ย่าขุดหลุม
ซ่อมต้นมาอีกแล้วอ๋อน้องหยีหวานี่ก็ถือมาเลยทีเนี้ย ถือน้ำมา
กระเติ้ม
ถือน้ำมาถือน้ำมา
ภูผา แย่เสียงดัง หยอดไว้หยอดไว้ที่ย่า
หยอดไว้หยอดไว้
ที่ย่าขุดหลุมไว้มันจะได้เกิดเยอะๆ
อันนี้หนูหยอดแล้ว
ก้มต่ำก้มต่ำไว้อย่าให้โดนเชือก ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้ รถมันจะเยอะมันปลูกใหม่อ่ะ นั่น อ่า
เจ๋ว
รถเขาไว้รถเขาไว้
ตื้อ
หยอดแล้ว
เอาย่างเอาใส่เลยเอาใส่เลยนั่นเอาใส่เลย หนาๆไปเลย
แล้วมันจะขึ้นมาโตเท่ากันนะ
เออเดี๋ยวมันก็ แป๊บเดียวมันก็ทันกันแค่นั้นแหละ
นะ
อืม ติด
รถเยอะๆภูผา
ห่างอีกไหม
แล้วเสื้อมันเปื้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หยอดน้ำไปโดนฝั่งโน้นน้องหยีหวานโน่นน่ะ
ภูผาภูผาคนเก่งไปหิ้วหน่อไม้มาให้ย่าไปลูกไป
เหี่ยวหน่อไม้
ค่อยหิ้วมาเด้อ
อยู่ไหนครับ
ใส่ถังใส่คู่ถังเด้อ
อยู่ไหนครับ
นั่นแหละตรงที่ย่าวางไว้เมื่อวานน่ะ ค่อยๆหิ้วมาเด้อใส่คู่ถังอ่ะคู่ถังก็ได้ลูก
โอ้รวมด้วยช่วยกันดีจังเนาะเดี๋ยวปู่ก็ช่วยก่อนปู่ถ่ายคลิปเรียบร้อยก่อน